สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
อาจารย์คะ เริ่มเรื่องของ Chādok เรื่องนี้เกิดจากที่พระพุทธองค์จะทรงปรารภกับเหล่าอุบาสกที่มารักษาอุโบสถศีลนะคะ ทีนี้จุ๋มก็เลยอยากทราบว่าปัจจุบันก็มีผู้รักษาอุโบสถศีลกันเยอะ การรักษาอุโบสถศีลนี่คือการรักษาศีลแปดหรือเปล่าคะอาจารย์
ที่สมัยโบราณเรียกว่าอุโบสถศีลเนี่ยนะคะ เพราะว่า
ค่ะ
เป็นศีลที่ผู้ปฏิบัตินะมารับ
ค่ะ
เหมือนกับรับหรือสมาทาน แล้วก็ปฏิบัติเยี่ยงพระ
อ๋อ ค่ะ
นะคะ คือเหมือนกับรับในอุโบสถ เหมือนกับว่ารับเยี่ยงพระปฏิบัติอย่างพระ
อ๋อ
แต่เพียงแค่ศีลแปดเท่านั้น
ค่ะ
และคำว่าเยี่ยงพระหมายความว่าการแต่งกายทั้งหมดเนี่ยคือละ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ลดปลดและวางนะถ้าสมมติเป็นสตรีก็จะม้วนพันผมที่แบบไม่ต้องมาเป็นภาระอีก
ค่ะ อืม
คือทุกอย่างในตัวนี้ต้องเอาเอาออกหมดนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นฆราวาสคฤหัสถ์ผู้ปฏิบัติดังเช่น
ค่ะ
ท่านอนาถปิณฑิกะก็ดีหรือนางวิสาขาในวาระที่จะถือศีลแปด
ค่ะ
หมายความว่าสมาทานอยู่ที่บ้าน แล้วก็ถือไม่ได้เยี่ยงพระแต่เยี่ยงฆราวาส
อ๋อ
ดังนั้นศีลแปดคือถือแบบเยี่ยงฆราวาสอุโบสถศีลถือเยี่ยงพระแต่เพียงแปดข้อค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะแล้วการถืออุโบอุโบสถศีลนี่ต้องมาถือที่วัดด้วยไหมคะอาจารย์
ไม่ไม่จำเป็นค่ะ คือก็แต่ถ้าใช้คำว่าอุโบสถต้องมาถือที่วัด
อ๋อ
นะคะ แต่ถ้าอยู่ที่บ้านเราเรียกว่าศีลแปด
แต่ศีลแปด
คือจริงๆแล้วเนี่ยศัพท์เนี่ยไม่สำคัญนะคะ
ค่ะ
คือศัพท์อันนี้เป็นการแยกแยะตั้งแต่สมัยครั้งพุทธกาลว่าจะไปไหนวันพระนี้ไปอุโบสถศีลเป็นอันรู้กันว่า เขาจะไปที่วัดที่โบสถ์ไปนอนค้างไปฟังเทศน์
อ๋อ ค่ะ
แต่ถ้าสมมุติว่าอย่างท่านอนาถบิณฑิกะทุกวันพระ คือเราทาสีทาสาที่อยู่ที่บ้านจะงดข้าวเย็นและถือศีลแปด
ค่ะ
คือมันเป็นการแยกแยะโดยการปฏิบัติค่ะ
อ๋อ อืมค่ะแต่ก็เป็นเป็นศีลแปดทั้งคู่ทั้งคู่เลยใช่ไหมคะอาจารย์คะในศีลแปดเนี่ยห้าข้อแรกก็จะซ้ำกับศีลห้าที่ที่คิดว่าปกติเขาบอกว่าทุกคนจะต้องถือศีลห้าเป็นปกติแต่ว่าจะเพิ่มอีกสามข้อนี่คือแบบว่าละเว้นอาหารยามวิกาลแล้วก็ไม่ประพรมของหอมเปลี่ยนแบบว่าไม่แต่งหน้าตาเครื่องหอมและก็ไม่นอนในที่อันสุขสบายอันนี้เนี่ยมันจำเป็นอย่างไรคะกับการปฏิบัติ
เหมือนกันใช่ค่ะ ค่ะ คือศีลห้าเนี่ยเป็นศีลที่ป้องกันอบายภูมินะ คือเป็นอะไรที่เป็นหลักๆที่การอยู่ร่วมกันในสังคมมนุษย์ ไม่สมควรที่จะเป็นพิษเป็นภัยซึ่งกันและกัน ด้วยการละเมิดเบียดเบียนฆ่าชิงนะ หรือว่าไปทำอะไรให้คนเดือดร้อน
อืม
เพราะว่าในห้าข้อที่ทรงบัญญัติมาเนี่ยมันนำไปสู่อบายภูมินะคะ
อืม
แต่สามข้อเนี่ยเป็นการป้องกันความหลง นะคือเป็นเรื่องของป้องกันความหลงเช่นว่าเราไม่ไม่ดอกไม้ไม่ทัดของหอมเพราะว่าหลงไหลคือสมัยโบราณนะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
คือที่จะมีเครื่องหอมทัดดอกไม้สตรีที่ออกมาโชว์เนี่ยจะมีก็คณิกานะคะ
อ๋อค่ะ
หรือว่าสตรีที่จะต้องมีอาชีพที่จะต้องยั่วยวนบุรุษ หรือว่าสตรีที่เป็นสนมกำนันในที่จะต้องแต่งตัวอย่างนั้นเป็นข้าศึกต่อพรหมจรรย์
อืม อืม ค่ะ
เป็นความต้องการให้ชายอื่นมาหลงตนหรือแม้แต่บุรุษที่ต้องการให้สตรีมาหลงก็เช่นเดียวกันนะคือปะแป้งพรมน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ อ๋อ
หรือว่าจะเป็นศีลข้อที่ว่าเป็นวิกาลโภชนาคือทานอาหารเนี่ยก็เหมือนกับว่าเรายังยึดติดในรสอาหารอยู่หรือเปล่านะคะหรือว่า
อืม
ในช่วงเย็นต้องสรรหาของอร่อยๆเพราะเป็นที่สบายไม่ต้องการให้สบายเกินเพราะจะหลงยึดติดในโลกในรสของรูปรสกลิ่นเสียง
ค่ะ อืมค่ะ
หรือว่าในขณะที่นอนเนี่ยยังต้องการที่นุ่มอ่อนนุ่มสบายเพื่อความสุขสบายเป็นการยึดติด
ค่ะ
หลงในสิ่งที่มีอยู่ในโลกดังนั้นสามข้อนี้เป็นการตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกเพื่อป้องกันความหลง
อืม อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ จำนะ โดยเฉพาะหัวข้อที่บอกว่าวิกาลโภชนาเนี่ยค่ะ คือการไม่ทานอาหารเนี่ยหลังจากเที่ยงไปแล้วเนี่ยค่ะ มีแสดงในพระสูตรจุ๋มก็เลยอยากทราบว่าเกี่ยวข้องอะไรกับการไม่กินข้าวเย็นหรือไม่ทานข้าวเย็นของคนเราทั่วไปที่จะลดน้ำหนักอะไรด้วยหรือไหมคะ
คือคือจริงๆแล้วเนี่ยนะคะต้องเรื่องเรื่องศีลข้อนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก่อนที่จะอธิบายทั้งหมดเนี่ยจะบอกกันว่าพุทธองค์ทรงบัญญัติข้อนี้เนี่ยมันมีเหตุนะคะ
ค่ะ
เอาเอาเรื่องเหตุทางภิกษุก่อนในการเรื่องของการปฏิบัติเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คือการที่ทานอาหารในมื้อเย็นเนี่ยด้วยรสด้วยติดด้วยอิ่มด้วยสบายสิ่งเหล่านี้เป็นข้าศึกต่อพรหมจรรย์ทั้งสิ้นทำให้เกิดความฟุ้งซ่านหรือการย่อยหรืออะไรต่างๆเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการเจ็บป่วยได้คุณจุ๋มคงเคยได้ยินนะคะในเรื่องของความฝันว่าในช่วงแรกเนี่ยถ้าหากว่าใครฝันเนี่ยแสดงว่าการกินอาหารเนี่ยคือธาตุรบกวน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
นะคะ
ค่ะ
นั่นหมายความว่าแสดงว่าการทานอาหารมื้อเย็นเนี่ยมันก่อให้เกิดสิ่งที่เป็นความฟุ้ง
อืมค่ะ
มายาภาพที่ไม่ควรจะเกิดได้อันนี้คือเรื่องของการปฏิบัตินะคะอันที่สองเมื่อพระฉันตอนเย็นเป็นที่เดือดร้อนของเราฆราวาสทั้งหลายที่จะต้องกลับไปมีหน้าที่ในเรื่องของคฤหัสถ์ผู้ครองเรือน
จัดเตรียมอา
มีหน้าที่ที่จะต้องดูแลครอบครัวเอาจะต้องมาจัดเตรียมตรงนี้อีกนะคะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วพระต้องออกบิณฑบาต
อ๋อ
การบิณฑบาตตอนค่ำมืดดึกดื่นหรือตอนเย็นเนี่ยเป็นที่น่าตระหนกตกใจสำหรับคือสมัยก่อนไม่ได้มีไฟฟ้าตามถนนหนทางเดินมามืดๆอย่างเงี้ยนะคะหรือในช่วงเย็นหรือช่วงอะไรที่อาจจะกำหนดเวลาที่ไม่แน่นอน
ค่ะ ค่ะ
ก็จะทำให้เป็นที่ลำบากของเราคฤหัสถ์ทั้งหลายพุทธศาสนาไม่อาจเจริญยืนยาวนานได้
อ๋อ
เพราะว่าเสมือนหนึ่งเป็นภาระแล้ว
อืมค่ะ
นะคะ แล้วต้องเป็นเวลาที่ทำวัดสวดมนต์ทำวัดเย็นชาวบ้านก็ทำกิจของชาวบ้านไป พระสงฆ์ก็ทำกิจของพระสงฆ์ไป แต่ถ้ามีกิจของการรับประทานอาหารเข้ามาพระสงฆ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ย
ค่ะ
มันก็คงจะยุ่งยาก อันนี้ทรง
อ๋อ
มองไปถึงการไกลในพุทธศาสนานี้ นะคะด้วยสองประการนี้
ค่ะ
แต่ที่หลักๆแล้วคือมีผลในเรื่องของการปฏิบัติเนี่ยมากที่สุด
อาจารย์คะแล้วอย่างนี้อย่างสมมติว่าอย่างถ้าเกิดจุ๋มทำงานหรือพนักงานประจำที่เขาทำงานกันทุกวันเช้าจรดเย็นจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยถ้าอยากจะรักษาอุโบสถศีลเนี่ยจะทำได้ไหมคะ
คือคำว่าอยากรักษาอุโบสถศีลเนี่ยทุกคนทำได้นะคะ แต่ว่าถ้าวันวันพระเนี่ยตรงกับวันธรรมดาเราไม่อาจจะไป
วัด
รับสมาทานที่วัดแล้วปฏิบัติเยี่ยงพระ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์อ่าวันนี้เย็นวันศุกร์เราก็ต่อไปเลยสามวันไปเลยอันนี้ได้กุศลนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นวันธรรมดาเราก็ถือศีลแปด
ค่ะ
ทีนี้การถือศีลแปดเราก็ต้องมาคำนึงถึงว่า
อืม
ปกติเราดำเนินชีวิตอย่างไรที่เป็นปกติ การแต่งหน้า หรือว่าใส่เครื่องเครื่องหอมอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
มันเป็นไปโดยปกติ หรือเป็นไปเพื่อการ
อืม
หรือเป็นเฉพาะการ คำว่าเพื่อการหมายว่าเพื่อการรักโลภโกรธหลง
อ๋อ
นะเพื่อการให้เขาหลงเรา
ค่ะ
ให้เขารักเรา
ค่ะ ค่ะ
นะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ หรือเฉพาะการเช่นไปงาน คือถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย
อ๋อค่ะ
มันก็พอถ้าถือศีลแปดแล้วตรงกับวันเหล่านั้นเราก็งดเว้นนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าบุคคลทั้งหลายเนี่ยมีชีวิตเป็นปกติโดยอัตโนมัติสม่ำเสมอ ที่จะต้องใช้หน้าตาตัวเอง
ค่ะ
เพื่อไม่มีคนมาทักมาถามมากจนเกินไปทำงานโดยปกติ อันนั้นก็ถือเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
ไม่ได้เพื่อการหรือเฉพาะการกัน
อ๋อ ตรงความรู้สึกใช่ไหมคะอาจารย์ของผู้ปฏิบัติเองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อาจารย์คะแล้วศีลเนี่ยทำไมถึงต้องแยกเป็นศีลห้าศีลแปดศีลสิบแล้วก็ศีลของพระถึงสองร้อยยี่สิบเจ็ด
มันคล้ายๆกับ